สวัสดีท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาสอนสร้างประภาคารเวอร์ชันที่2นะครับแบบง่ายๆเลยวันนี้นะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวาง3บล็อกด้วยบล็อกอะคอร์สสีขาวแบบนี้นะครับ1 2 3นะครับแล้วก็เฉียง นะครับแล้วก็เฉียงมาตรงนี้นะครับ1 2 3ด้านนู้นด้วย นะครับ1 2 3จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เฉียง นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเฉียงมา1 2 3นะครับ แล้วก็วางซ้อนอีก2ชั้น1นะครับนี่คือชั้นที่1แล้วแล้วก็ชั้นที่2นะครับนับรวมกันได้นะครับความสูง3บล็อก นะครับจากนั้นทำเป็นสีแดงนะครับแบบนี้ นะครับนี่นะครับ3บล็อกนะครับทำเป็นสีแดงอันนี้ใช้เป็นบล็อกคอนกรีต นะครับ จากนั้นก็สลับด้วยบล็อกคอสีขาวนะครับ นะครับ3บล็อกนะครับความสูงเหมือนเดิมนะครับสลับไปอย่างนี้ นะครับจะทำกี่ชั้นก็ได้นะครับสลับไป นะครับแต่ผมจะทำสีแดงสัก3ชั้น สีขาว4ชั้น นะครับ นะครับสีแดงนี่มี1ชั้นละ นะครับนี่ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ นะครับ สีขาวเอาคอร์ส นะครับไปเรื่อยๆนะครับความสูงนี่อยู่ท่านผู้ชมเลยครับว่าจะใช้ นะครับความสูงเท่าไหร่ นะครับความสูงแล้วแต่เลยนะครับ นะครับสีแดงนะครับ นะครับหรือใครจะทำเป็นสีแดง3สีขาว3ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับความสูงแล้วแต่เลย นะครับนี่ก็สลับไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่า จะใช้ความสูงเท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้ก็จะสูงประมาณนี้นะครับถ้าใครทำแบบนี้ เห็นไหมครับ นะครับ สมมติว่าผมเอาแค่นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะนานเกินไป นะฮะจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมวางนี่ครับบล็อกอะคอร์สนะครับทำเป็นพื้นนะครับปิดไปเลยนะครับ นะครับความสูงแล้วแต่นะครับ ใครทำให้สูงมากๆนะครับก็ได้ นะครับก็จะปื้อ ไปนู่นเลย นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะทำการวางนะครับบล็อกนี่ครับดูนะครับ สแลบแบบนี้ นะครับปึ๊บ วางนะครับ ไล่ขอบไปแบบนี้เลยครับ นะครับวางไล่ขอบไปแบบนี้เลย เห็นไหมครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นให้เรานะครับวางบล็อกกระจกนะครับ ความสูงทั้งหมด3บล็อกนะครับนี่ แบบนี้เห็นไหมครับมันใสอยู่นะฮะ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับวางแล้วก็หักมุมนะครับตรงนี้ปึ๊บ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  นะครับเนี่ยหักมุมตรงนี้ด้วยครับปึ๊บ นะครับ เนี่ยหักมุมเข้าไปตรงสีแดงๆเนี่ย หักเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ หักมุมเข้าไปนะครับตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับกระจกซ้อนกันอยู่นะครับความสูง3บล็อกเลยนะครับทำเรียนกันกับด้านล่างนะครับ นะครับอันนี้อาจจะวางยากนิดหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้ผมใช้กระจกแบบบางๆนะครับหรือใครจะใช้เป็นบล็อกเลยก็ได้นะครับ นี้ผมจะใช้แบบนี้ดีกว่า นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นะครับแบบนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับความสูงนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับให้วางบล็อกนะครับ เอาคอร์สนะครับตามกรอบนี้นะครับ นี่ครับตามแนวที่เราหักมุมไว้ นะครับนี่ นะครับวางตามแนวที่เราได้หักมุมเอาไว้ นะครับเราจะได้บล็อกในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับดูอีกด้านหนึ่ง นะครับด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับใช้บันไดอควอตนะฮะ ควอตเรียบแล้วกัน นะครับวาง ล้อมนะครับ วางล้อมเลยครับวางล้อมไป นะครับขั้นตอนต่อมานะครับวางกรอบตรงนี้ นะครับเนี่ยวางตรงกรอบตรงนี้ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับจะลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นขยับบล็อกตรงนี้เข้ามาครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับด้านนี้ก็เฉียงครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เฉียงครับ ปึ๊บปึ๊บเฉียงครับปึ๊บปึ๊บ เราได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ซ้อนขึ้นไปครับปึ๊บ แล้วก็ปิด เห็นไหมครับแบบนี้ จากนั้นนะครับผมขออนุญาตซ้อนอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อความสวยงาม ขยายมาตรงนี้ครับ นะครับปึ๊บ หักมุมปึ๊บปึ๊บ หักมุมปึ๊บ ปึ๊บหักมุมปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเป็นช่องรูตรงนี้ นะครับ แบบนี้เลย นะครับ นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับให้เรานะครับวางบล็อกแบบนี้ครับ นี่ครับ ประกบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เฉียงครับ มาให้ดูก่อน นะครับลักษณะแบบนี้เลย เฉียงครับ นะครับผมจะค้างไว้อย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ นะครับแล้วก็ซ้อนตรงนี้ครับปึ๊บ แบบนี้ ซ้อนปิด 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 นะครับเราจะลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็บล็อกแบบนี้ครับ ดึงขึ้นมานะครับที่เป็นรูตรงนี้ นะครับ แล้วก็ซ้อนขึ้นไปแบบนี้ นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้ดูมุมนะครับเป็นยังไง นะครับด้านบนจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เผื่อใครที่ยังซ้อนผิดนะครับ จริงๆซ้อนยังไงก็ได้เลยนะครับแล้วแต่ นะครับหรือใครจะทำเป็นหลังคาแบบเรียบๆนะครับในคลิปเก่าๆก็มีนะครับแต่ว่ามันจะดูเรียบๆไปไง ขั้นตอนต่อมาครับวางนี้ครับ นะครับ แล้วก็ปุ๊บแบบนี้ นะครับก็เป็นอันเสร็จเนาะแต่ยังไม่เสร็จนะครับเติมยอดเข้ามาอีก นะครับ ใช้โคมไฟทะเลนะครับ วางแบบนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ ก็ได้นะครับ แล้วช่องตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวขออภัยนะปึ๊บ ตรงนี้ให้เรานะครับ วาง นี่ครับ โคมไฟทะเลเข้าไปตรงรูนี้ นะครับที่เราเว้นไว้ นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็นำแบบนี้มาปิดนะครับ เป็นประตูแบบนี้นะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้เรานะครับ วาง นะครับในส่วนที่เป็นกระจกนะครับเข้าไป นะครับผมจะวางตรงช่องตรงกลางนะครับของสีแดง นะครับนี่ วางทุกด้านเลย นะครับเพื่อความสวยงาม เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรานะครับกำหนดสักหนึ่งด้านนะครับก็เป็นประตูแล้วกัน แล้วก็วางประตู แต่ก่อนที่จะวางนะครับให้ท่านผู้ชม เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ เคลียร์พื้นก่อนนะครับ แล้วเราก็วางประตูเข้าไป ปึ๊บ นะครับด้านบน นะครับก็คือด้านที่เป็นกระจกนะครับจะอยู่บนนี้นะครับ เวลาจะทำในส่วนที่เป็นบันไดเนี่ยผมแนะนำให้บันไดเนี่ยควรจะอยู่ด้านแบบนี้ นะครับจะเป็น2ด้านหรือจะเป็นด้านเดียว นะครับก็ได้นะครับ แนะนำเลย นะครับควรจะอยู่ด้านไม่ควรจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะตรงกับนี่ครับหน้าต่างนะครับ ควรจะอยู่ด้านแบบนี้ นะครับ เนี่ยแล้วก็ ปึ๊บขึ้นไป นะครับจะอยู่ในระยะนี้เลย นะครับ นะครับ นะครับก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับแล้วทีนี้นะครับในส่วนที่เป็นตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นความโอ้โห นะครับ มันไม่เพื่อเป็นระเบียบนะฮะเราก็ นะครับจัดให้เป็นระเบียบ นะครับ จะทำยังไงก็ได้นะครับตรงนี้ จะวางเป็นโคมไฟทะเลตกแต่งได้หมดเลย นะครับตกแต่งได้หมดเลยนะครับ นะครับแล้วแต่เลยนะครับแบบนี้ นะครับแล้วด้านล่างนะครับจะทำยังไงให้ดูมีความสว่าง นะครับเราก็สามารถ นะครับวางทอสไปนะครับ โดยใช้เป็นแท่งเอ็นนะครับ นะครับก็แล้วแต่เลย นะครับ อันนี้ก็จะมีความสว่างเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะครับ ว่างอย่างไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำเป็นแยกชั้นได้อีกนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้บันไดที่เราแบบเนี้ยก็คือเวลาเราขึ้นเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องแบบเอ้ย จะกลัวตกหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็นี่ชิดผนังขึ้นได้ เห็นไหมครับ มีการออกแบบเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประภาคารนะครับ ทีนี้เราก็สามารถนำทอร์ชนะครับ มาเพิ่มความสว่างในยามค่ำคืนได้ นะครับ ต่อไปผมก็จะทำการปรับเป็นแสงเงาให้ท่านผู้ชมรับชมความ งดงาม นะครับ งั้นผมขอปรับเลยแล้วกัน นะครับ ว้าวนะครับ มีความสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ ประภาคารของเรานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้สอนสร้างอะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับท่านผู้ชม bye bye ครับ